เอาใหม่ อ่ะเจ๊ฝากร้านหน่อยมาแล้ว
ฝากร้านเร็วฝากร้านเร็ว
มาเจ๊มาฝากร้านหน่อยครับ
น้ำยังไม่มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวัสดีค่ะจูเวสะดวกแบบนี้นะคะวันนี้มาตีสนิทกับเจ้าของร้านเจ๊แอนนะคะร้านเจ๊แอนขาย
เออ เออ
หมูทอดกระเทียมค่ะกระเทียมกรอบๆนะคะหมูแห้งๆเพราะว่าหมูเนี่ยเอาไปหมักแล้วก็เอาไปทอดจนเหลืองอร่อยนะคะ
โอ้
หอมมาก
กระเทียมกรอบๆเลยค่ะ
และก็ราดหน้าด้วย
กว่าจะได้กินก็หอมกระเทียมไทยเลยนะคะเราไม่ปั่นนะคะร้านนี้ไม่ปั่นใช้ตำอย่างเดียวค่ะ
อ่า
อันนี้ราดหน้านะคะ
โฆษณาให้ผัวด้วย
ค่ะราดหน้าชิ้นโตๆ
โหชิ้นใหญ่ๆ
ใหญ่ๆเม่งๆเลยนะคะแล้วก็เต็มชามไม่ได้มีแต่เส้นนะคะไม่ได้มีแต่ผักเน้นผักบอกนะคะเราใช้หมูสไลด์แผ่นใหญ่ๆเลยนะคะ
อ่า
ที่นี่กินแล้วจุกนะคะราคากันเองเลยค่ะน้ำแข็งฟรีค่ะ
อ่า อ่า
เมนูใหม่
ที่ อื่นไม่มีนะคะของฟรีที่นี่มีนะคะ
เมนูใหม่อะ
เมนูใหม่
ไก่ ข้าวมันไก่
อ๋อ ข้าวมันไก่นะคะเจ๊แอนก็เปิดข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ
อ่า
แต่ยังไม่สุก
แต่ตอนนี้มาเช้าเกินค่ะเปิด
ยังไม่ออก
10 โมงนะคะเลิก 3 ทุ่มครึ่ง
อ่า
ทั้งวันมาได้เลยนะคะ
ครับ
ที่จอดรถสะดวกสบายห้องน้ำสะอาดนะคะ
อ่า
ตั้งอยู่ตรงไหนจ๊ะ
ตลาดอาจณรงค์มาร์เก็ตค่ะมาถึงสี่แยกกล้วยน้ำไทย ซ้ายมาแล้วค่ะชิดซ้ายมาแล้วค่ะเจ๊แอนยืนอยู่หน้าสลอนอยู่หน้า
อ่า
นี่ดู
ถนนเลยนะค
<laughs> อ่
โลโก้เสื้อ
ะ
า
เขาด้วย
โลโก้นะคะนี่นะคะ
อ่า อ่า
เสื้อชุดแดงใส่เสื้อแดงนี่เป็นคนเสื้อแดงเหรอ
เปล่าค่ะวันอาทิตย์ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะทานให้อร่อยนะคะ
ครับ
นะ
อ่า
ร้านนี้ไอ้นี่เขาไอ้นี่จริงใจต่อไปรีวิวต่อเลย
<laughs>
เจ้าของร้านเปิดแล้วก็วันนี้มาเปิดร้านให้เขาเลยแต่เช้าเพราะว่าหิวอยากกิน
อ่า อ่า อ่า
วันนี้อยากกินข้าวหมูกระเทียมซึ่งเป็นเมนู signature ของที่ร้านเจ๊แอน
อืม
ดูความข้าว ดูดิข้าวร้อนๆเลยอะ
อืม
แล้วดูความหมู ดูความกระเทียมที่นี่เขาใช้เป็นกระเทียมไทยนะเขาไม่ปั่นนะเขาทุบตีเขาเป็นสายรุนแรงเขาทุบตี
อืม ถูกตี
ข้าวหมูกระเทียมเจ๊แอนถ่ายภาพนิ่งให้เมียด้วย
โอ้อ่าไป
ข้าวนุ่มหมูนุ่ม
อืม
กระเทียมหอมหอม
สไลด์
นี่ทำไม
อืม
ซอสพริก
อืม อ่ะใส่ลงไป
ยี่ห้อ ม้าบิน
อืม โซดาเข้าอีก
เอามาเหอะรับได้หมด พอราดซอสลงไปใช่ไหม
อ่า
มันก็จะมีความ อร่อยว่ะ กระเทียมดีดีกระเทียมดีมาก ต่อไป
อืม
ราดหน้า ส่วนของการมาเช้านะยังไม่มีอะไรเสร็จ
อืม
ร้านเขาเปิด10 โมงแล้วนะ
อ่า
เรามา9 โมง
10 โมงว่าถึง3 ทุ่มทุกวันนะไม่มีหยุดแล้ว
หมูราดหน้า ทุกวันเนื้อราดหน้า
อ่า
เขามีข้าวมันไก่ด้วยนะแต่ว่ายังไม่เสร็จยังไม่สุก
เดี๋ยวพาไปถ่ายให้ดูเขาขยายกิจการมา2 ร้านแล้ว2 ห้องแล้ว
ขายดีนะ
อืม
กินที่ร้านข้างๆไปแล้ว เช้าๆเปิดแค่2เมนูนี้แล้วเดี๋ยว จะไปกินอะไรต่อก็ค่อยว่ากันขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
ลุงเอสะดวกแบบไหน
และ
กินทุกที่ขี้ทุกปั๊ม
ช่องนี้
มีแต่ของอร่อยครับไป พาไปดูกิจการนะ
กิจการข้างๆ
เมื่อเช้าตื่นมา
อยู่ที่ตลาด
ก็อยากจะไปชิม
อาณาลงมาร์เก็ตนะอยู่ที่จอดรถกว้างขวางนะครับจอดได้เข้าได้2ทางเข้าได้ทางฝั่งด้านโน้นกับถนน
อาหารอร่อยร่อยใกล้ๆตรงนี้ ไปที่ร้านนั้นร้านนี้บนถนนสายหลักกินทุกที่ขี้ทุกปั๊ม
ด้านหน้า วันนี้ก็
แบบนี้สบายดี
มีร้านเจ๊แอนครับเปิดใหม่เป็นข้าวมันไก่
เช้าทานกาแฟ
ต้มทอด
บ่ายไปหาขาหม
เตี๋ยว มะระเจ๊แอนครับไป
ู เย็นแวะเติมน้ำมันขับรถไปเรื่อยๆชูแบบนี้
นี้ยังไม่เสร็จ
ชีวิตมันต้องมีกินทุกที่ขี้ทุกปั๊มฟังแล้วไม่ต้องแปลกใจ
สวัสดีครับ
กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มไม่ต้องกลัวจะพลาดจะกินให้เต็มที่รอเวลาที่เราจะไปที่
ยังไม่สุกเนาะ พอได้ หรือ
กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มก็สุขใจดี
ยังไม่สุกนะครับ นี่ครับถนน
เพื่อนมาชวนกัน
ด้านหน้า
ไปกินหมูกระทะ หรือว่าไปปั๊ม
ร้านเจแอนนะ อยู่ที่เดิมเนี่ยครับแล้วก็ขยายมาสอีงร้าน
เติมน้ำมันพอด ชีวิตมันสั้น
อยู่
อย่าไปกลัวที่จะลองกินทุกที่กินทุกปั๊มแบบนี้ละดี
ตรงข้ามกับ สะพานลอย <laughs>
กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มไม่ต้องกลัวจะพลาดจะกินให้เต็มที่
มา วนรอบร้านเลยวันนี้
รอเวลาที่เราจะไปที่
เก็บนี่เก็บไข่
กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มก็สุขใจดี
ยังเตรียมการอยู่เลยครับ โอ้โหนี่พาวนรอบร้านเลยอะครับ
เพื่อนมาชวนกันไป
<laughs>
มาแล้วจ้า
กินหมู
มาแล้ว
เมนูขนม
กระทะ
จ้า
หวานก็มีนะจ้า
หรือว่าไปปั๊ม
อย่างจ้า
ด้วย
เติมน้ำมันพอด
ถ้วยสี่แผ่นดินีเลย
โค ปิด
เปิดฝาแล้วพี่ก็
อ่ะ
เขาโซ่อะไรเนี่ย
เปิด
อ้าวไปครับ
ค่ะ
อันนี้เป็น
อืม
ขนมถ้วยค่ะขนมถ้วยสี่แผ่นดินค่ะ
อ๋อ
ชื่อก็บอกนะคะสี่แผ่นดินว่า อร่อยขนาดไหน
เป็นเจ้าดังของคลองเตย
อ่า
จ้ะ
ของตลาดคลองเตยนะ
อืม
เจ้าดัง
เราเคย อันนี้มาหากินได้ที่ร้านเจ๊แอน
อืม
เจ๊แอน
ค่ะค่ะ
ไปดีนมาขายแล้ว
ได้ค่ะ
เนี่ยดูดินะ
เพราะลูกค้าเรียกร้องนะคะ
โอ้โหดูดิหน้าดู
อ๋อลูกค้าเรียกร้องโอ
ขนม
หน้าดูความแบบ
้ เอาตักที่เปิด
เนียนมากเลย
ค่ะ
ตุ้มตักกินอันนึงดิ
ตักกินได้เลยโอ้ไม่เอาเดี๋ยวค่อยรีวิวที่หลังอันนี้เรามารับมาแล้วห้าคู่นะคะเดี๋ยวเราไปกินที่โต๊ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับบาย
เขาจะเปิดร้านมันก็ เขาก็จะเปิดร้าน
เออแล้วก็มาถ่ายต่อ
เนี่ย
ไป
คือยังไม่ได้ไปไหนเลยเช้านี้ได้คลิปประมาณ20
ปึ๊บ
นาทีแล้ว
อืม
นะเป็นขนมถ้วยที่มีชื่อเสียงมากของตลาดคลองเตย
อืม
แล้วไม่มีที่จอดรถไงโหแล้วเจ๊แอนไปรับมา เอามาลงขายให้นี่คือสุดยอดแล้วอะเนี่ยดูดิ
อืม
แล้วมาเนาะแล้วร้อนเลยอะแบบอุ่นๆเลยอะ
อ่าเออ
แบบ
ตักดิตักดิ
แล้วดูความถ้วยดิ
โอ้ยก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  โอ้
ดูดิดูดิ ดูดิดูดิมัน เลื่อน ดูความไม่นี่เด้งมากเลย อ่ะภาพนิ่งให้ด้วยนะโฟกัสที่ หน้ากะทิ
อืมไป
โอเคกินได้ นุ่ม ความหวานนิดๆแล้วก็ความเค็มของหน้ากะทินะดีมาก
อืม
คือเป็นอะไรที่ เป็นขนมครกที่เป็นขนมถ้วยที่ยอมอ้วน โอเคค่ะขอบคุณค่ะ กินแล้วนะ
อ่า
ไม่ว่าจะทำอะไร
อ่าครับ อันนี้เป็นวิวนะ
จะไปที่ไหนบอกมา
ยิ้มหวานยิ้มหวานหน่อยโอเคขอบคุณครับจบ
ไม่ว่าจะ